ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลวงพลวันนี้ก็มีกับข้าวมีข้าวสวย มีแกงหน่อไม้ต้มปลา อาหารของเขา นี่ค่ะ รสช่อง ผัด เอ่อต้ม นึ่งปลา ปลานึ่งมะนาวแล้วก็อาหารทุกอย่างค่ะวันนี้ที่มาลงวัดเนาะ แล้วก็ปลา ปลานึ่งทอด นึ่งปลาทอดไข่ ผัดเปรี้ยวหวาน น้ำยา ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้แล้วก็ผัดอีหยังอะค่อยนี่
อะไรครับ
ผัดอะไรคะ
ต้มจืด
ต้มจืดโอ้ลืมเขาต้มจืดบ่ได้กินต้มจืดหลาย
ไม่ได้กินต้มจืดนานแล้วใช่ไหม
จ้าไม่ได้กินต้มจืดนานแล้วค่ะ แล้วก็ไข่พะโล้เนาะ
จ้า
อาหารของเราแบบอาหารอีสานเนาะเนาะอาเนาะ
จ้า
แล้วก็อะไรอะข้าวเขียบกุ้ง หมกปลาซิว แกงหน่อไม้ส้ม อันนี้เอาขึ้นนี่มันจะหกนะ เอาไปใส่อันนั้นบอกอาคอย
จ้าไปเสื้อผ้า
ผัดเส้นค่ะเต็มหม้อค่ะ น้ำพริกน้ำพริก หมกหน่อไม้ไข่พะโล้ต้มยำกุ้ง แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา อันนี้บจักเอิญบ่ต้องเอิญอันนี้นะ <laughs> อันนี้บจักเอิญไม่ต้องเอิญเอิญเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าอะไรนะ อะไรก็ช่างเธอเนาะ อ่ะ
ไหนน้อยนะเอาอ้อมไปเสื้ออันนั้น
อ่ะ
ฮัลโหล ผ้าเข้ากระย่องอะนะ
ไปใส่ผ้าเขา เออ แล้วก็ผักหน่อไม้หน่อไม้ออกแล้วเด้อถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากได้หน่อไม้ก็สั่งที่ สมบัติเมธานี เบนโกกอกค่ะ กล้วยกล้วยบ้านเรานี่เห็นไหมกล้วยบ้านเรา กล้วยบ้านเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันอ้วนมันเต่งตึงเนาะอาคอยเนาะ
จ้า
มันแบบว่ามันอุดมสมบูรณ์อะค่ะ อ่านี่ก็ดอกข่านะคะดอกข่าเคยกินไหมคะ นี่ดอกข่าค่ะ ดอกข่าผลไม้ ข้าวต้ม ที่ทำวันนี้ ขนุน อันนี้ของยายก็มีแต่เอาใส่บาตรแล้ว อ่ะลำไย
ลำไยค่ะ
ลำไยไม่ได้ไหทองคำเด้อ ลำไยบ้านเรานะคะ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ก็ข้าวต้ม อาหารหวานคาวทุกชนิดมาลงวัด
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย
ดีครับนกจกจอก นกจกจอก อันนี้ได้เอาไปหรือบอก อันนี้ยังไม่ได้เอาไป ก็นั่นแหละผลไม้ผักพึกอะไรนะ เออเดี๋ยวไปถ่ายยังไม่ได้ถ่าย ตรงนั้น อันนี้เด็ดนะไม่เวิร์น ขนม อันนี้แม่สาวปานค่ะ แม่สาวปาน แม่สาวปานกกอก คือเราเอาไปแล้ว มักลำไยเฮือนเจ้าบ่ บ่ มักลำไยเฮือนเจ้าบ่
มีคนมีได้ปะ แม่สาวปานสาว
อันนี้ต้มอะไร
สาวปานไปดำนาแกงเห็ดจ้ะ
อ๋อบ่ได้ไปค่อยวานนี้นะ
มื่อนี้เด้อ
เสร็จแล้วบ่
ยังมื่อนี้จะเริ่มดำของปานอ่ะ
อ๋อ อยากไปเอาแหงมันอยู่ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านของเรานะจ๊ะ พาลูกน้องลูกบ้านมาลงวัดเนาะ ซิเดอร์อันที่เขาเอามาไม่เมื่อกี้นี่ ไม่ใช่
อันนี้แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวาน อันนั้นผัดเส้นเนาะไว้นู่นเออ โอเค อันนี้อีบาเบิร์ดน้องพ่อยาย เป็นมักกะทายกนะ <laughs> อีบาเบิร์ดเป็นมักกะทายก โอ้นี่ตระกูลสวยเว้ย นี่นี่นี่ตระกูลสวย
จ้าตระกูลสวยสวยทั้งบ้าน
สวยไปหมดวันนี้ดำนามะ
โลกก้าได้มืออื่นเด้อ
โลกา
มืออื่นนะไปนะเจนะ
ไปดำจะเป็นยังคอย
ฮะ
คอยไปดำเป็นยัง
มืออื่นจะไปด
เออโลกาคือสิบได้ไปเราคอยจะไปรูดของ รูดกาแฟให้เขาเออ ตระกูลสวยเลยนี่ลูกสาวสวย คนนี้ยิ่งสวยนี่ อืมคนนี้สวยจังเลยอันนี้ก็สวยเหมือนแม่ไหม หมอตั้งนะนี่หมอตั้งสำลีเอามาอยู่บ่ อย่าว่าได้บ่ได้เอามานะ นั่นนั่น โอ้บอกว่า
ลืมลืมค่อยไปวันศุกร์ก่อน
บอกว่าเดี๋ยวค่อยจะเอาสำลีมาให้เด้อ
ก็ลืมแล้วการแต่อยากดำนา
โอ้ยใส่เสื้อเขียวเหนียวซับเลยค่ะ ลูกสาวสามคนเลยเนาะ บ้านนี้มีลูกสาวสามคนไม่มีผู้ชายเลย ใครสมัครเป็นลูกเขยมาเด้อ
มาด่วนมาด่วน
คนมาลงวัดก็เยอะแยะนะคะ อันนี้ก็แม่เอ หมอตุ้ย ข้าวให้ อันนี้ก็พาขึ้น พาหลวงพ่อหลวงปู่ลิ้นน่ะนี่เพิ่นบอกกินอาหารค่ะเพิ่นเพิ่นไม่สันอาหารค่ะเพิ่นสันเจค่ะ อ่ามันมีพา มีเอ่อ พาสันเจกับพาไม่สันเจค่ะอันนี้ อืม ไม่สันเจนะคะ นี่ไม่สันเจค่ะ นี่สันเจนะคะ ยังพิมพ์นะ
ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเออ
ผัดเส้นอ๋อ
อร่อยอร่อย
เอาเข้ามาไว้พี่ วันนี้คนมาลงวัดเยอะแยะเลยค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ